รายการค้าวันที่ สิบแปด มกราคม วางบิลลูกค้า เข้าที่ระบบลูกหนี้ และวิเคราะห์หนี้กด Workflow เลือกใบวางบิล กดโอเคค่ะ เอฟ สาม เพิ่ม เปลี่ยนวันที่เป็น สิบแปด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ ลูกค้าใส่จุดกด Enter ค่ะ ซี หนึ่ง กดเลือกค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ กดเลือกค่ะ เรียบร้อยแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กด No